โคตรพยัคฆ์ซ่อนกล ประพันธ์โดยร้อยหนาม บทที่ 4 ผู้ใหญ่ทวนเดินไปหยุดยืนอยู่ห่างจากลำตัวใหญ่ของเสือสมิงสมภารเด่นราว 4-5 ก้าว สองตาของผู้นำแห่งหมู่บ้านดงไทรจ้องถมึงถึงแข็งกร้าวมองร่างของเสือโคร่งอาถรรพ์อย่างสมเพชดูแคลนเขาหัวเราะฮือๆอยู่ในลำคอแล้วจึงกล่าวเสียงหนักออกมาอย่างลำพองอวดดีว่า <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะท่านสมภาร ศิษย์พี่ของข้ากระสุนนัดเมื่อครู่ที่ข้ายิงท่านไปคงสร้างความเจ็บปวดต่อท่านไม่น้อยกระมัง <laughs> มันเป็นกระสุนลงอาคมที่ข้าปลุกเสกขึ้นเอง ผ่านพิธีกรรมในคืนวันเสาร์ 5-9 ครั้ง ปลุกเสกขึ้นตามตำราของคู่พลานไม่ผิดเพี้ยน ต่อให้ท่านมีอาคมเข้มขลังคงกระพันชาตรี แต่เมื่อถูกกระสุนที่ข้าปลุกเสกขึ้น เนื้อหนังของท่านก็กลายเป็นเปื่อยยุ่ยไม่สามารถต้านทานอาคมจากกระสุนของข้าได้แน่นอน กล่าวจบจึงค่อยๆย่อร่างลงแต่ปลายกระบอกปืนยังคงจ่อไปที่ส่วนหัวของเสือสมิงท่านสมภารอย่างย่ามใจลำพอง แค่นเสียงกล่าวออกมาอย่างเย้ยหยันดูแคลนและแผ่วเบาได้ยินกันเพียงผู้ใหญ่ทวนและเสือสมิงสมภารเด่นเท่านั้นว่า ต้องขอโทษจริงๆนะพี่เด่น ข้าไม่มีทางเลือก ไหนๆท่านก็จะเป็นศิษย์พี่ที่ดีต่อข้าเสมอมา คิดซิว่าท่านเสียสละต่อข้าอีกสักครั้งเป็นครั้งสุดท้ายเถิดนะ เสือสมิงสมภารเด่นที่นอนหอบหายใจเขมวอย่างเจ็บปวดเมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายของผู้ใหญ่ทวนร่างใหญ่ของมันพลันกระตุกสะท้านขึ้นครั้งหนึ่ง พร้อมร่างที่สั่นเทาระริกอย่างข้างแค้นเดือดดาลอย่างฉับพลันไม่ทันได้คาดคิด ตีนหน้าที่เต็มไปด้วยกรงเล็บที่แหลมคมแข็งแกร่งพันตวัดวูบเหวี่ยงออกมาอย่างรวดเร็วจนผู้ใหญ่ทวนไม่ทันได้ตั้งตัว กรงเล็บของเสือสมิงสมภารเด่นตะปบไปที่ลำคอของผู้ใหญ่ทวนอย่างว่องไวแต่ผู้ใหญ่ทวนที่ระวังตัวอยู่ก่อนแล้วเมื่อเห็นปฏิกิริยาจู่โจมของเสือสมิงอาถรรพ์ เขารีบโยกร่างผงะไปทางด้านหลังเล็กน้อยเพื่อหลบเลี่ยงจากกรงเล็บของเสือสมิงอาคม แต่กรงเล็บของเสือสมิงสมภารเด่นที่ตะปบผิดพลาดไปอย่างเฉียดฉิวแม้จะไม่จู่โจมเข้าสู่เป้าหมายคือลำคอของผู้ใหญ่ทวนได้ แต่แรงตะปบตีนหน้าที่ทรงพลังก็ฟาดไปที่กลางกระบอกปืนในมือของผู้ใหญ่ทวนเต็มแรงจนปืนลูกซองยาวของผู้นำแห่งหมู่บ้านกระเด็นหลุดมือออกไปห่างตัวผู้ใหญ่ทวนผงะร่างดีดตัวผุดลุกขึ้นมายืนอย่างฉับไวตามสัญชาตญาณแต่ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เสือสมิงสมภารเด่นก็ม้วนลำตัวใหญ่ผุดลุกขึ้นมายืนอย่างอหังการ ได้อย่างทรหดเช่นกัน แม้มันจะหอบหายใจแรงเพราะบาดเจ็บที่แผ่นอกเพราะถูกกระสุนอาคมของผู้ใหญ่ทวนยิงเจาะผ่านผิวหนังฝังอยู่ในร่างสร้างความเจ็บปวดต่อมันอย่างสาหัสแต่ด้วยแรงโทสะเดือดดาลที่ลุกโหมปะทุกลับสร้างพลังชีวิตให้กับมันอย่างประหลาดจนผู้ใหญ่ทวนที่คาดว่ากำชัยชนะเป็นมั่นเหมาะยังต้องแตกตื่นตะลึงลานเสือสมิงสมภารเด่นอาศัยช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่ทวนกำลังแตกตื่นตะลึงงัน กระโจนพุ่งลำตัวใหญ่ลอยตัวเข้าเล่นงานหมายจะให้ตายตกไปตามกัน แต่ในช่วงเวลาที่คับขันนั้นเสียงปืนของพรานเมืองพันแผดดังขึ้นกึกก้องดังสถานราตรีร่างใหญ่ของเสือโคร่งเจ็ดศอกพันสะดุ้งแรงพร้อมกระเด็นเบี่ยงเบนออกไปทางด้านข้างเมื่อถูกกระสุนของพรานเมืองที่ยิงเข้าใส่อย่างแม่นยำกระแทกเข้าที่ข้างลำตัวอย่างถนัดถนีร่างใหญ่ของเสือสมิงสมภารเด่น ตกวูบไปทางด้านข้างกระแทกพื้นเสียงดังทึบหนัก ลำตัวใหญ่ลายเหลืองคาดดำของมันถลายเป็นเล็กน้อยก่อนที่จะค่อยยันตัวผุดลุกขึ้นมาอย่างยากเย็นสองตาที่แดงฉานของมันจับจ้องมายังร่างของผู้ใหญ่ทวนกับพรานเมืองสลับกันไปมาอย่างข้างแค้นอาฆาต แต่เมื่อเห็นพรานเมืองเร่งบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิงอย่างเร่งร้อนมันจึงตัดสินใจรีบผงะร่างกระโจนหลบหนีไปในเงามืดอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าเสือสมิงสมภารเด่นหลบหนีไปแล้วเหตุการณ์คับขันอันตรายเฉพาะหน้าที่คลี่คลายลงพรานเมืองจึงรีบเข้าไปประคองร่างของผู้ใหญ่ทวนให้ผุดลุกขึ้น เมื่อผุดลุกขึ้นมาได้ ผู้ใหญ่ทวนกลับกระแทกเสียงหนักยังขัดเคืองร้อนใจด้วยสีหน้าที่คร่ำเคร่งทะมึงถึงว่า มันหนีอีกจนได้รีบตามมันไปกันเร็วพรานเมืองครั้งนี้อย่าให้มันหนีรอดไปได้เด็ดขาด ตอนนี้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสจากกระสุนอาคมของข้า เชื่อว่ามันจะต้องหนีไปได้อีกไม่ไกลแน่ เร็วรีบตามมันไป แต่พรานเมืองกลับมีสีหน้าสับสนลังเลย้อนถามกลับไปอย่างเคลือบแคลงใจว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่ฟ้าจะสางแล้วรอให้ฟ้าสางสว่างก่อนไม่ดีกว่าหรือผู้ใหญ่ทวนค่อยติดตามมันไปจะปลอดภัยกว่านะตอนนี้เสือโคร่งตัวนั้นน่ะมันได้รับบาดเจ็บสาหัสหากพวกเราเร่งรุดติดตามล่าตัวมันอย่างกระชั้นชิดอย่างเนี้ยฉันเกรงว่ามันอาจจะหันกลับมาตอบโต้กับเราอย่างจนตอกได้นะ และหากเป็นเช่นนั้นมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยทีเดียวผู้ใหญ่ทวนก็รู้ดีว่าเสือลำบากน่ะมันน่ากลัวมันอันตรายขนาดไหน ผู้ใหญ่ทวนที่มีสีหน้าเคร่งเครียดอึดอัดลำบากใจคล้ายมีความในใจหนักหน่วงเขานิ่งงันไปเล็กน้อยแต่ก็กล่าวยืนกรานออกมาเสียงดักแน่นว่า ไม่ได้ เราต้องติดตามมันไปตอนนี้เลยข้าจะปล่อยให้เสือสมิงสมภารเด่นนี้รอดไปไม่ได้เด็ดขาด พรานเมืองที่เห็นสีหน้าอึดอัดคล่ำเคร่งของผู้ใหญ่ทวนยิ่งรู้สึกว่าผู้นำของหมู่บ้านดงไทรมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะกำจัดเสือสมิงสมภารเด่นให้จงได้ อาจจะมีเหตุผลบางประการที่แอบแฝงเคลือบแคลงนอกเหนือไปจากทำไปเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านทั้งหมดตามที่เขายกอ้างขึ้นมาเสียแล้วยิ่งย้อนคิดไปถึงถ้อยคำสนทนาแปลกๆที่ผู้ใหญ่ทวนและสมภารเด่นตอบโต้กันไปมายิ่งมีความรู้สึกทะแม่งพิกลจึงย้อนถามออกไปตามตรงว่า ฉันรู้สึกว่าผู้ใหญ่ทวนมีความกระตือรือร้นที่จะกำจัดเสือสมิงสมภารเด่นให้ได้ อันที่จริงฉันก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่นะแต่ทำไมฉันกลับรู้สึกว่ามันออกจะแปลกพิกลยังไงไม่รู้เหมือนกัน ผู้ใหญ่ทวนคลายสะดุ้งเล็กน้อยหันควับกลับมาจ้องหน้าของพรานเมืองเขม็งตาแข็งกร้าวกระแทกเสียงถามกลับทันควันทันทีว่า เอ็งหมายความว่ายังไงกันฮะพรานเมือง เอ็งสงสัยอะไรข้าอย่างนั้นเหรอ พรานเมืองจ้องประสานสายตากร้าวกับผู้ใหญ่ทวนตรงๆชั่วครู่จึงระบายลมหายใจออกมาแล้วจึงกล่าวออกมาเสียงราบเรียบว่า เฮ้ยเอาจริงๆฉันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าทำไมจึงรู้สึกแบบนี้แต่มีความรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้มันมีหลายอย่างที่เมื่อย้อนดูแล้ว มันออกจะทะแม่งทะแม่งพิกลอยู่ พิกลยังไงวะไอ้พรานเมืองไหนเอ็งลองพูดออกมาสิวะข้ามุ่งมั่นที่จะกำจัดเสือฆาตกรที่อาละวาดฆ่าชาวบ้านตายไปตั้งหลายคนในเมื่อเผชิญหน้ากับมันอย่างนี้แล้วเอ็งจะให้ข้านิ่งเฉยลอยหน้าลอยตาปล่อยให้มันลอยนวลอย่างนั้นหรือวะ ผู้ใหญ่ทวนย้อนกลับมาเสียงแข็งกร้าวแต่พรานเมืองก็ตอบกลับไปอย่างชาญฉลาดไม่สะทกสะท้านตามที่ตนรู้สึกออกไปว่ามันก็ถูกนะที่ผู้ใหญ่เป็นผู้นำแห่งหมู่บ้านมีหน้าที่ที่จะต้องคอยดูแลเรื่องสุขทุกข์ความปลอดภัยของชาวบ้าน ฉันเห็นด้วยนะกับการที่ผู้ใหญ่เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นเสาหลักในการกำจัดเสือโคร่งฆาตกร แต่คืนนี้ในทุกการกระทำของผู้ใหญ่ฉันกลับรู้สึกว่าผู้ใหญ่มุ่งมั่นที่จะจัดการกับเสือสมิงสมภารเด่นอย่างแรงกล้าคล้ายมีความแค้นส่วนตัวปรารถนาจะฆ่าเสือสมิงให้ได้โดยไม่สนใจแต่ความเป็นความตายของคนอื่นแม้แต่น้อย เรื่องนี้แหละที่ฉันคิดว่ามันออกจะแปลกพิกล ทำไมวะเสียสละคนไปสักคนสองคนมันจะเป็นอะไรไป แต่หากสามารถกำจัดเสือสมิงที่เป็นเพศภัยร้ายไม่ให้มันมีโอกาสไปทำร้ายคนอื่นอีกได้มันไม่ได้ประโยชน์มากกว่ากันหรือไงวะ ผู้ใหญ่ทวนกระชากเสียงห้วนตอบกลับมาแต่พรานเมืองกับสายหน้ายังไม่เห็นด้วยยิ้มเยาะที่มุมปากอย่างรู้ทัน พลางย้อนกลับไปเสียงแข็งว่า ฉันรู้นะที่ผู้ใหญ่ทวนทิ้งให้ทิศสอนมันต้องอยู่ตามลำพัง เป็นเพราะว่าต้องการจะใช้มันให้เป็นเหยื่อล่อให้สมิงมันย้อนกลับมาเล่นงานทิศสอนอีกครั้ง อย่างนั้นใช่ไหมเพราะมันเป็นหนทางที่ง่ายที่สุดที่จะล่อให้มันย้อนกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง เมื่อสิ้นเสียงประโยคของพรานเมืองผู้ใหญ่ทวนสถานขึ้นครั้งหนึ่งเงียบงันไปชั่วครู่อย่างพูดไม่ออกแต่พอจะขยับปากกล่าวโต้ตอบออกมาพรานเมืองก็ชิงกล่าวออกมาอีกว่าและที่ผู้ใหญ่ทิ้งพรานเชิดที่ได้รับบาดเจ็บเอาไว้ที่ล่องน้ำก็เพราะต้องการที่จะใช้แผนเดิมอีกครั้ง ล่อลวงให้เสือสมิงมันย้อนกลับมาทำร้ายพรานเชิดอีกคำลบ แต่มันกลับไม่เป็นไปตามแผนของผู้ใหญ่เพราะเสือสมิงมันไม่หลงกลเป็นครั้งที่สองและฉันกับทิดอ่อนก็มาพบและช่วยพรานเชิดไปได้เสียก่อนแต่ฉันสงสัยอีกอย่างก็คือในเมื่อผู้ใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่าท่านสมภารเด่นเป็นเสือสมิง ยังจะแอบซ่อนตัวอยู่ทำไม ทำไมไม่ออกไปจัดการกับสมภารเด่นเสียแต่แรก ที่ท่านนั่งอยู่ในกลดสาเหตุอะไรที่ต้องรอให้ฉันติดตามจนมาถึงเสียก่อนผู้ใหญ่จึงปรากฏตัวออกมาฉันเชื่อว่าเรื่องนี้จะต้องมีสาเหตุเลสในซ่อนกลเอาไว้แน่ใช่ไหมล่ะผู้ใหญ่ทวนเมื่อพรานเมืองกล่าวจบผู้ใหญ่ทวนที่นิ่งงันไปเชื่อครู่จึงค่อยๆคลี่ยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็นแล้วจึงค่อยๆกล่าวออกมาเสียงราบเรียบอย่างใจเย็นว่า เอ็งคิดมากไปแล้วพรานเมืองจุดประสงค์ของข้าเพียงต้องการกำจัดเสือฆาตกรให้ได้ก็เท่านั้น ข้ายอมรับนะเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ข้าอาจจะคิดน้อยไม่รอบคอบอยู่บ้าง แต่ที่ข้ากระทำไปทั้งหมดจุดประสงค์ก็มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือกำจัดเพศภัยร้ายเพื่อความสุขสงบของชาวบ้านเท่านั้นจริงๆเอ็งเชื่อข้าเถอะพรานเมืองข้าไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงอย่างที่เอ็งคิดจริงๆ เอ็งระแวงเกินไปแล้ว แต่เมื่อเห็นสีหน้าและแววตาคมกล้าของพรานเมืองที่มองจ้องมาอย่างค้นหาความในผู้ใหญ่ทวนจึงระบายลมหายใจออกมาอย่างอึดอัดและยอมลดทิฐิลำพองกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ลดความกระด้างแข็งกร้าวลงไปอย่างเห็นได้ชัด เอาล่ะในเมื่อเสือสมิงสมภารเด่นที่ถูกฆ่ายิงทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสยังไงก็ไม่มีทางรอดอยู่ดี เพียงแต่จะตายเร็วหรือตายช้าก็เท่านั้น ในเมื่อเองต้องการที่จะติดตามไปตอนฟ้าสาง เอาเป็นว่าข้าเชื่อเองพานเมือง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 3 กว่าแล้ว ยังมีเวลาเหลืออีกเกือบ2 ชั่วโมงก่อนที่ฟ้าจะทันสาง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าขอแยกตัวกลับบ้านเพื่อไปเตรียมกระสุนอาคมที่ข้าได้ปลุกเสกเอาไว้ และข้าวของที่จำเป็นสักครู่ส่วนเองก็ยังพอมีเวลาที่จะกลับบ้านเตรียมตัวเช่นกัน แล้วก่อนฟ้าสางเราสองคนมาพบกันที่นี่อีกครั้งเพื่อออกล่าตัวเสือสมิงสมภารเด่นที่หนีหายเข้าป่ากันอีกครั้งตกลงไหม พรานเมืองที่ได้ยินผู้ใหญ่ทวนกล่าวออกมาเช่นนี้จึงรู้สึกผ่อนคลายใจลงบ้างที่ผู้ใหญ่ทวนเสนอออกมาก็มีเหตุผลอันสมควรจริงๆเพราะกระสุนที่เขานำติดตัวมาด้วยนั้นมีไม่กี่นัดเท่านั้นและหากจะเข้าป่าตามล่าเสือร้ายฆาตกรโหดที่ยังต้องจัดเตรียมข้าวของสัมภาระที่จำเป็นติดตัวไปด้วยเช่นกัน จึงได้พยักหน้ารับออกมาแต่ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปผู้ใหญ่ทวนพลันกำชับออกมาเสียก่อนเสียหนักเข้มว่า อ้อระหว่างทางที่จะไปบ้านของเองต้องผ่านบ้านหมอเติมอยู่แล้วยังไงข้าวานเองให้ไปดูผ่านเชิดทีว่าอาการของมันเป็นยังไงบ้าง เอาไว้กลับมาจากป่าแล้วข้าจะไปหามันด้วยตัวข้าเอง อ้อและที่สำคัญจำเอาไว้นะพรานเมืองมีเราเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่จะเข้าป่าตามล่าตัวเสือสมิงสมภารเด่น ข้าไม่ต้องการให้มีใครอื่นร่วมทางไปด้วยเพราะการที่มีคนร่วมทางไปด้วยหลายคน มันจะเป็นภาระยุ่งยากเสือลำบากเองก็รู้ว่ามันต้องตอบโต้อย่างสุดฤทธิ์มีเพียงเองกับข้าแค่สองคนเท่านั้นจะคล่องตัวกว่า เมื่อได้ยินดังนั้นพรานเมืองจึงแค่นยิ้มเครียดที่มุมปาก กล่าวออกมาก่อนที่จะหันหลังเดินจากไปว่าฉันตั้งใจเอาไว้ว่าจะแวะไปดูอาการของพรานเชิดอยู่แล้วส่วนเรื่องเข้าป่าผู้ใหญ่ทวนไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกฉันก็มีความคิดคล้ายกับผู้ใหญ่ทวนนั่นแหละไม่ต้องการให้ใครเข้าไปเสี่ยงอันตรายด้วยเด็ดขาดแค่ฉันกับผู้ใหญ่เพียงสองคนเชื่อว่าสามารถจะล้มเสือสมิงสมภารเด่นได้แน่นอน ผู้ใหญ่ทวนยืนนิ่งจ้องมองแผ่นหลังของพรานเมืองที่เดินจากไปจนหายลับไปในความมืดด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวดุดันคล้ายกำลังครุ่นคิดตัดสินใจในบางประการจากนั้นชั่วครู่จึงเดินไปสุดร่างนั่งเอนแผ่นหลังพิงอยู่ที่โคนต้นยางขนาดใหญ่ต้นหนึ่งอย่างผ่อนคลายไม่ได้เดินทางกลับไปที่บ้านของตนตามที่บอกกล่าวกับพรานเมืองเมื่อครู่ ฟ้าใกล้สางแล้วเริ่มมองเห็นทัศนียภาพรอบบริเวณได้เป็นเงาตะคุ่มสลัวเรือนรางพรานเมืองเดินทางกลับมายังจุดนัดหมายจึงมองเห็นผู้ใหญ่ทวนนั่งอยู่ที่โคนต้นยางจึงเดินเข้าไปสมทบทันที มารอข้านานแล้วเหรอผู้ใหญ่ทวนพรานเมืองเอ่ยปากถามออกไปเป็นประโยคแรก เมื่อเดินเข้าไปใกล้ผู้ใหญ่ทวนที่โคนต้นยางผู้นำแห่งหมู่บ้านพยักหน้ารับแทนคำตอบพลางขยับร่างผุดลุกขึ้นยืนพร้อมทั้งเอ่ยปากถามเป็นประโยคแรกเมื่อพรานเมืองเดินมาหยุดยืนอยู่ทางเบื้องหน้า อาการของพรานเชิดเป็นยังไงบ้าง หัวคิ้วของพรานเมืองขมวดย่นเล็กน้อยเมื่อได้ยินประโยคแรกของผู้ใหญ่ทวนที่กล่าวถามออกมาคล้ายเป็นห่วงเป็นใยต่ออาการบาดเจ็บของพรานเชิดแต่สังหรณ์ลึกๆที่พรานเมืองสัมผัสได้ กลับรู้สึกว่าในคำถามนี้ของผู้ใหญ่ทวนคล้ายแฝงเล่ห์ในซ่อนเร้นบางประการที่เขาเองก็ยังคาดเดาไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็ฝืนตอบกลับไปว่า อาการสาหัสไม่น้อยยังสลบสลายไม่ได้สติหมอเติมบอกว่าต้องรอดูอาการอีกสักวันจึงจะให้คำตอบได้ว่าจะปลอดภัยหรือไม่ตอนนี้ทิดอ่อนก็คอยช่วยเหลือหมอเติมดูแลอยู่เหมือนกันผู้ใหญ่ทวนพยักหน้ารับน้อยๆแล้วจึงย้อนถามกลับไปอีกว่าเอ็งคงจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดต่อหมอเติมและทิดอ่อนให้รับรู้แล้วกระมังถึงสาเหตุที่เอ็งกับข้าต้องรีบเข้าป่าไปอย่างเร่งร้อน ใช่พรานเมืองตอบรับออกมาอย่างเคลือบแคลงพลางครุ่นคิดไปว่าเรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้ไฉนผู้ใหญ่ทวนจึงให้ความสนใจนักแต่ก็กล่าวต่อไปอีกว่า ข้าบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดต่อหมอเติมและทิดอ่อนไปหมดแล้วและตอนนี้คนทั้งสองต่างก็รู้กันแล้วว่าแท้จริงแล้วเสือโคร่งฆาตกรที่ออกมาอาละวาดฆ่าชาวบ้านเป็นหลายคนมันก็คือเสือสมิงสมภารเด่นนั่นเอง เมื่อพรานเมืองกล่าวจบสีหน้าของผู้ใหญ่ทวนแสดงความพึงพอใจฉาดฉายออกมาอย่างเห็นได้ชัดเขาพยักหน้าไปมาพร้อมรอยยิ้มน้อยๆหลุดปากรับคำออกมาอย่างลิงโลดว่า <laughs> ดีดีดีมาก แต่เมื่อเห็นสีหน้าที่เคลือบแคลงสงสัยของพรานเมือง ที่เขม็งจ้องมองตนแน่วนิ่งอากัปกิริยาของผู้ใหญ่ทวนพลันชะงักค้างเลี่ยงตอบไปว่า ข้าหมายถึงที่เอ็งบ่งบอกเรื่องทั้งหมดไปให้กับทิดอ่อนและหมอเติมร่วงรู้ไว้นั้น เป็นเรื่องที่รอบคอบแล้ว เพราะหากเกิดเหตุพลิกผันไม่คาดฝันขึ้นชาวบ้านทุกคนจะได้ระวังตัวกันเอาไว้ได้ทันท่วงทีจากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นการกล่าวชักชวนให้พรานเมืองรีบติดตามเสือสมิงสมภารเด่นที่หนีหายไปทางท้ายหมู่บ้านที่ติดกับเทือกเขาสลับซับซ้อนกันทันทีผู้ใหญ่ทวนออกเดินนำหน้ามุ่งหน้าไปทางท้ายหมู่บ้านเพราะร่องรอยการหลบหนีและรอยเลือดของเสือสมิงฆาตกรที่ทิ้งเอาไว้อย่างชัดเจนคนทั้งสองจึงมั่นใจได้ในทิศทางการหลบหนีของมันว่าจะต้องหนีหายเข้าป่าไปทางท้ายหมู่บ้านอย่างแน่นอน เดินกันไปได้ราวชั่วโมงเศษก็พากันพ้นจากอาณาเขตของท้ายหมู่บ้านดงไทร บริเวณที่คนทั้งสองกำลังเดินผ่านนั้นเป็นป่าโปร่งที่ยังมีอาณาเขตติดกับท้ายหมู่บ้านที่ยังมีชาวบ้านเข้ามาหาของป่ากันอยู่เป็นประจำ แต่ในเวลาที่ดวงตะวันเพิ่งจะฉาดฉายแสงสีทอง ยังไม่เห็นชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่ากันสักคน แต่ร่องรอยการหลบหนีของเสือสมิงสมภารเด่นยังปรากฏอยู่อย่างเด่นชัดทั้งผู้ใหญ่ทวนและพรานเมืองต่างก็เป็นพรานป่าที่จัดเจนช่ำชอง จึงยากยิ่งที่จะพลัดหลงต่อร่องรอยของมันที่ทิ้งเอาไว้การแกะรอยติดตามจึงไม่ได้ยากเย็นนัก เมื่อเวลาเริ่มบ่ายคล้อยคนทั้งสองจึงเริ่มล่วงล้ำเข้าสู่ป่าลึกซึ่งป่าแห่งนี้จะไม่ค่อยมีชาวบ้านเข้ามาหาของป่ากันนักเพราะหากเข้ามาจนถึงป่าแห่งนี้ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานโขและกลับออกไปจากป่าไม่ทันจะตะวันตกดินส่วนมากจึงมีแต่พรานป่าที่เข้ามาล่าสัตว์และพักค้างคืนกันเท่านั้น จึงจะมุ่งหน้าเข้าป่าลึกเช่นนี้ ผู้ใหญ่ทวนหยุดร่างอยู่ที่ข้างร่องน้ำขนาดย่อมที่มีความกว้างเพียงวาเศษมีความลึกเพียงเข่าของชายฉกรรจ์เท่านั้นแต่มีน้ำใสไหลเอื่อยลงมาจากยอดเขาตลอดทั้งปีผู้นำแห่งหมู่บ้านดงใสเหลียวหน้าเพ่งสายตามองกราดพิจารณาไปรอบบริเวณอย่างใคร่ครวญ ชั่วครู่จึงกล่าวออกมาอย่างฉงนฉงายใจว่า น่าอัศจรรย์ใจจริงๆไม่น่าเชื่อว่าเสือสมิงสมภารเด่นจะทนทรหดได้ถึงขนาดนี้ ถูกกระสุนลงอาคมของข้ายิงเข้าใส่ล่างอย่างถนัดถนีแต่ยังทนทายาทหลบหนีมาได้ไกลถึงเพียงนี้ ข้าประเมินสมภารเด่นต่ำทรามไปจริงๆอันที่จริงแล้วสมภารเด่นก็เป็นผู้มีวิชาอาคมที่เข้มขลังเป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านจะใช้อาคมรักษาอาการบาดเจ็บจนทุเลาลงและหลบหนีไปไกลแล้วพรานเมืองวิเคราะห์ออกมาด้วยเหตุผล ตามที่เคยได้ยินได้ฟังมาว่า ผู้ที่ส่งวิทยาคมเข้มขลัง จะมีอาคมที่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของตนให้ทุเลาลงได้ แม้กระทั่งถูกกระสุนปืนยิงฝังอยู่ภายในร่าง ยังสามารถใช้อาคมถอดถอนหัวกระสุนให้หลุดออกมาจากร่างได้ซึ่งสมภารเด่นก็จัดว่าเป็นผู้ที่เรืองเวทวิทยาคม ย่อมมีความเป็นไปได้เช่นกัน ผู้ใหญ่ทวนกลับส่ายหน้าอย่างไม่เห็นด้วยแล้วจึงตอบกลับมาว่า เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเรื่องที่สมภารเด่นเป็นผู้ที่มีอาคมแกร่งกล้าเรืองเวทนั้นข้าไม่เถียงแต่กระสุนอาคมที่ข้าปลุกเสกขึ้นมาตามตำราโบราณของขู่พานนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์สามารถสยบผู้ที่มีอาคมแล้วนัดต่อนัด ต่อให้มีวิชาคงกระพันชาตรี หนังเหนียวเป็นหินผามีมหาอุดคุ้มครองกาย แต่กระสุนอาคมที่ผ่านพิธีกรรมของขู่พานนั้นส่งฤทธิ์เข้มขลังเสียยิ่งกว่าซึ่งสามารถข่มมหาอุดได้ทุกแขนงข้าจึงเชื่อว่าเสือสมิงสมภารเด่นที่ถูกกระสุนอาคมที่ข้าปลุกเสกขึ้นมา ต้องไม่มีทางรอดเด็ดขาด แต่ก็แปลกนัก เหตุใดจึงทนทรหดยื้อชีวิตเอาไว้ได้นานถึงเพียงนี้ พรานเมืองที่มีสีหน้าครุ่นคิดตรึกตรองเช่นกัน จากนั้นจึงกล่าวออกมาว่า หากเป็นอย่างที่ผู้ใหญ่ทวนมั่นใจจริงๆเชื่อว่าแม้เสือสมิงสมภารเด่นจะหลบหนีมาได้ไกลถึงเพียงนี้แต่ก็คงต้องสูญเสียเรี่ยวแรงไปไม่น้อยอีกทั้งอาการบาดเจ็บคงต้องเพิ่มพูนขึ้น ฉันคิดว่าหากเราสองคนแกะรอยติดตามต่อไปโดยที่ไม่พลัดหลงจากล่องรอยเสียก่อนเชื่อว่าอีกไม่นานต้องพบตัวของท่านสมภารเด่นแน่ๆ ผู้ใหญ่ทวนพยักหน้ารับอย่างคล้อยตาม แต่ก็ยังย้ำกำชับออกมาอย่างวิตกอยู่บ้างว่า แต่ยังไงพวกเราก็ต้องระมัดระวังตัวกันเอาไว้ให้มาก แม้สมภารเด่นจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ยังไงก็จัดว่าเป็นผู้ที่มีอาคมเข้มขลังเชื่อว่าคงจะต้องตอบโต้เราสองคนจนถึงที่สุด ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ต้องระวังเป็นที่สุด เมื่อกล่าวจบผู้ใหญ่ทวนจึงหยุดนิ่งงันไปเล็กน้อยแล้วจึงกล่าวออกมาอย่างผ่านการใคร่ครวญแล้วว่าล่องรอยการหลบหนีของเสือสมิงสมภารเด่น ยังปรากฏให้เห็นอยู่เป็นระยะพวกเราติดตามกันต่อไปเถอะว่าผ่านเมืองยังไงก่อนฟ้าจะมืดหากยังไงไม่พบเห็นตัวของเสือสมิงท่านสมภารคืนนี้พวกเราคงต้องพักผ่อนกันก่อนแล้วตอนกลางคืนข้าจะใช้อาคมของข้าเพื่อค้นหาสมภารเด่นอีกครั้งหัวคิ้วของพรานเมืองขมวดย่นอย่างฉงนฉงายเมื่อได้ยินคำพูดแปลกพิลึกของผู้ใหญ่ทวนจึงย้อนถามกลับไปทันควันว่า ใช้อาคมเพื่อค้นหาสมภารเด่นอย่างนั้นเหรอผู้ใหญ่จะทำยังไงกันผู้ใหญ่ทวนชำเลืองมองใบหน้าที่เคลือบแคลงของพรานหนุ่มรุ่นลูกแวบหนึ่ง แล้วจึงกล่าวตัดบทออกมาว่าเอาไว้ให้ถึงคืนนี้ก่อนเถอะแล้วเอ็งก็จะได้เห็นเองแล้วว่าพรานเมืองแต่ตอนนี้เวลาเหลืออีกไม่มากก็จะถึงเย็นย่ำแล้วรีบติดตามล่องรอยกันต่อไปเถอะว่าบางทีหากโชคเข้าข้างอาจจะพบกับสมภารเด่นก่อนที่ฟ้าจะทันมืดก็ได้ กล่าวจบจึงเดินลุยข้ามร่องน้ำที่มีความลึกเพียงเข่าไปที่ฝั่งตรงข้ามเพราะเห็นร่องรอยของพงหญ้าที่แหวกเป็นทาง ลักษณะคล้ายสัตว์ใหญ่วิ่งผ่านเข้าไปเมื่อข้ามร่องน้ำไปแล้วจึงย่อร่างลงสำรวจพิจารณาร่องรอยอยู่ชั่วครู่จึงพบเห็นรอยเลือดปรากฏอยู่ตรงพงหญ้ายืนยันได้ชัดว่าเป็นเสือสมิงสมภารเด่นแน่นอนที่แหวกพงหญ้าหลบหนีไปตามเส้นทางนี้จึงพยักพเยิบให้พรานเมืองรีบติดตามไปในทันทีป่าค่อนข้างรกชัดและเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นรกทึบอึมครึม สูงตระหง่านเสียดฟ้า ปกคลุมจนแสงแดดแทบจะสาดส่องลงมาไม่กระทบพื้น เมื่อดวงตะวันเริ่มลดต่ำใกล้ลาลับเหลี่ยมเขา ความมืดทะมึนจึงคืบคลานปกคลุมมาอย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่ทวนและพรานเมืองที่เลือกพักค้างคืนกันบนเนินดิน และกำลังก่อไฟเพื่อเผาหัวมัน ที่ขุดได้เมื่อตอนเย็น และย่างกระต่ายป่าที่ผู้ใหญ่ทวนยิงได้เมื่อก่อนพลบค่ำเพื่อเป็นอาหารเย็น รอบเนินดินรายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ โอบล้อมเรียงรายคล้ายเป็นกำแพงป่าที่หนาแน่น แต่เมื่อความมืดเริ่มคืบคลานคลี่คลุม ทัศนียภาพรอบบริเวณแปรเปลี่ยนเป็นทะมึนอึมครึม ต้นไม้ที่รายล้อมแปรเปลี่ยนเป็นเงาตะคุ่มทะมึนที่สูงใหญ่ให้ความรู้สึกวิเวกและน่าพรั่นพรึงอย่างประหลาด